ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจตังปิตังตุมังขิเมวะสมิจตุสัพเพปริตุสังกปาจันตุมนรโสยะธรรมนันตุรโสยะถาจตารธรรมังอายุวโนสุขังพะลัง ใส่บาตร อ๋อได้ อ๋อนั่งรออยู่
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็มาแจกนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ 8 นะที่ผมอัดคลิปนะ คลิปจะลงวันที่ 9 นะครับ เป็นคล้ายวันคล้ายวันเกิดผมนะครับ อายุ 28 ปีนะ ที่แจกปลานี้แจก 9 รางวัลนะครับ แล้วก็มีอีก2 ท่านนะครับ ท่านที่ได้รางวัลที่ 3 กับรางวัลที่ 8ยังไม่ให้ที่อยู่มานะครับ เป็นใครนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ผมก็รอเขาให้ที่อยู่มานะครับ พวกที่แพ็คนี่แพ็คเสร็จแล้ว โอเคครับ คนที่พลาด รางวัลกิจกรรมนี้ ก็ ไปรอกิจกรรมหน้าเลยนะครับ อาจจะพยายามแจกให้ทุก เดือนนะ ถ้าเกิดเดือนไหนยอดขายดีๆผมก็แจกครับ ไม่ต้องกลัว โอเค นี่มีท่านนี้ครับ นี่ในตามหน้าจอนี้เลยนะ นี่ท่านนี้ อย่ามาให้ที่อยู่ผม แล้วก็รางวัลที่ 8แบบนะครับ ยังไม่หายไข้ดีเลย นี่รางวัลที่ 8 คนนี้ฮะ ก็ยังไม่ได้ให้ที่อยู่ผม ก็ยังไงก็ ถ้าเกิด ปลาเสียหายยังไงทักมาบอกผมส่งให้ใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ปลาหึงปลาฟรีก็จริงแต่ว่าไงก็ดูแลเหมือนลูกค้าปกตินะครับ สงสัยเพื่อนๆอยากให้ทำ มีเรื่องจะขอผมจะทำช่องเนี้ยลงเกี่ยวกับพวกการกินเที่ยวด้วยได้ไหมถ้าเกิดได้เม้นบอกข้างล่างทีนะครับ ผมได้ลงแบบเหมือนเพราะผมเที่ยวบ่อยกินบ่อยอย่างเงี้ยผมก็จะทำคลิปกินนู่นกินนี่ลงด้วยนะครับ ถ้าเกิดได้เพื่อนๆกดเม้นมาทีก็ได้หลายๆคนผมกลัวแบบลงมั่วอย่างเงี้ยแล้วลงคลิปรวมอื่นแล้วก็เหมือนว่าผสมกันก็เพื่อนๆจะรำคาญนะ ก็เลยมาถามก่อนนะครับ ถ้าเกิดได้บอกเม้นได้ทีนะครับ ไปดูกันดูบรรยากาศกันครับ
ไม่ต้องการสิ่งใดก็ กับเธอก็พอไม่จะเริ่มต้น แต่มันคือความจริงเรา